สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับครูนีอีกครั้งนะคะ ครูมารีนาโสเภดา วิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการจัดเก็บเสื้อผ้าและรองเท้า การจัดเก็บเสื้อผ้าและรองเท้า นักเรียนสามารถทำเองที่บ้านได้นะคะ เรามาดูวิธีการจัดเก็บเลยค่ะ เราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
เสื้อผ้าและรองเท้าเป็นสิ่งที่เราต้องสวมใส่เป็นประจำทุกวันนะคะ จึงควรที่จะจัดวางและเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ อันดับแรกก็คือตะกร้านั่นเองค่ะสำหรับเสื้อผ้าที่เราใส่แล้วนะคะ ควรจะถอดวางไว้ในตะกร้า และก็ควรที่จะแยกสี ผ้าขาวและถุงเท้ากับชุดชั้นในแยกออกจากกันนะคะ ไม่ควรนำไปใส่ในตู้เสื้อผ้า หรือปนกับผ้าที่ซักเรียบร้อยแล้ว เพราะจะทำให้เสื้อผ้าที่ซักแล้วนั้นสกปรกและมีกลิ่นเหม็นไปด้วยนั่นเองค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ ตู้เสื้อผ้าค่ะ ต่อไปก็คือไม้แขวนเสื้อนั่นเอง ที่ขาดไม่ได้นะคะ ไม้หนีบผ้าค่ะ ที่สำคัญก็คือตะกร้าใส่เสื้อผ้านั่นเอง เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด เช่น เสื้อยืด ชุดนอน ผ้าขนหนู ควรแยกประเภทแล้วพับเก็บในตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะคะ เสื้อผ้าที่ต้องรีดนะคะ เช่น ชุดนักเรียน ชุดไปเที่ยว เมื่อรีดเสร็จแล้ว ให้ใส่ไม้แขวน แยกประเภท แล้วนำไปแขวนในตู้เสื้อผ้า ให้เป็นหมวดหมู่ เข็มขัดค่ะ ควรแขวนไว้ที่ตะขอแขวนในตู้เสื้อผ้า หรือตะขอแขวนติดผนังห้อง ในส่วนของถุงเท้านะคะ เมื่อซักและตากแห้งแล้ว ให้ม้วนหรือพับเป็นคู่ เก็บในลิ้นชักหรือตะกร้า ในตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะคะ การจัดวาง การเก็บรองเท้า อุปกรณ์นะคะ ชั้นวางหรือตู้เก็บรองเท้า วิธีการก็คือ เคาะดินหรือฝุ่นละอองออกให้หมดค่ะ จากนั้นวางไว้ที่บนชั้นวาง หรือในตู้เก็บรองเท้าเป็นคู่ๆ ต่อไปเราไปดูในส่วนของประโยชน์ของการจัดวางการเก็บเสื้อผ้าและรองเท้าอย่างถูกวิธีนะคะ 1. มีเสื้อผ้าและรองเท้าที่สะอาดเรียบร้อยสวมใส่ 2. ค้นหาได้ง่าย หยิบใช้สะดวกค่ะ 3. ยืดอายุการใช้งานของเสื้อผ้าและรองเท้าให้ยาวนานขึ้น จึงช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ
นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้ว นักเรียนสามารถจัดเก็บเสื้อผ้าและรองเท้าของนักเรียนได้อย่างถูกวิธีแล้วใช่ไหมคะ เป็นการแบ่งเบาภาระของคุณแม่ด้วยนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานที่2 เรื่องการจัดเก็บเสื้อผ้าและรองเท้า คำชี้แจง ให้นักเรียนทำใบงานลงในสมุดวิชาการงานอาชีพ ตอนที่ 1ให้นักเรียนวาดรูปการจัดตู้เสื้อผ้าที่บ้านของนักเรียน และระบายสีให้สวยงาม ตอนที่ 2 ให้นักเรียนขีดถูกหน้าข้อความที่ถูก และกาผิดหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อ 1 การจัดเก็บเสื้อผ้าเป็นงานของแม่ ถูกหรือผิดนักเรียนก็ตอบเลยค่ะ ข้อ 2 การจัดเก็บเสื้อผ้านักเรียนสามารถทำได้ด้วยตนเอง ข้อ 3 เสื้อผ้าใส่แล้วผึ่งให้แห้งก่อนใส่ตะกร้าแล้วไปซัก ข้อ 4 ดำแขวนเสื้อเชิ้ตที่รีดแล้วใส่ตู้เสื้อผ้า ข้อ 5 แดงวางรองเท้าบนชั้นวางรองเท้า ค่ะ ทั้งหมด 5 ข้อนี้ ถ้านักเรียนคิดว่าถูกก็คาถูก ถ้านักเรียนคิดว่าผิดก็กาผิดค่ะ วันนี้ครูก็ขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้ ให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ ออกจากบ้านอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ